ช่องเจ็ดสีร่วมกับ เสนอรายการฉลาด..ประหยัด การติดตั้งแก๊สรถยนต์ให้ปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมายนั้นเป็นอย่างไร ติดตามชมครับ
ครับ ถังแคปซูลที่ติดตั้งส่วนของท้ายรถนะครับควรยึดติดส่วนของขาถังเข้ากับแซสซีของตัวรถเพราะว่าเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดนะครับในกรณีที่เกิดการชนท้ายจะได้ปลอดภัยครับและตัวถังก็ควรจะเว้นระยะห่างจากกันชนท้ายอย่างน้อย ยี่สิบเซนติเมตรนะครับส่วนถังตรงนั้นก็เช่นเดียวกันครับตัวถังกับกันชนท้ายก็ต้องห่างถึง ยี่สิบเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถังติดตั้งอยู่ใต้ท้องรถนะครับต้องมีระยะห่างความสูงของตัวถังกับพื้นดินอย่างน้อยหนึ่งในหกส่วนนะครับของระยะห่างระหว่างแกนถังกับแกนเพลาล้อท้ายและส่วนของตัวถังเนี่ยก็ต้องห่างจากท่อไอเสียอย่างน้อย สิบเซนติเมตรจึงจะสามารถจดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ถึงไหมครับ นี่เรียบร้อย
สนับสนุนโดย Energy Reform